นี่เจ้าเลสของอั่งเปานะครับ เจ้าเลสเป็น Red Hypo เจ้าเลสลอกคราบอยู่นะครับ เจ้าเลสมีลักษณะวิเศษหางจะคดนะครับ แต่ก็กินเก่งเลี้ยงง่ายนะครับ
Red Hypo หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Red Albino T บวก ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การลดเม็ดสีดำในตัวของอีกัวน่าที่มียีน hypo อยู่ในตัว ซึ่งจะแสดงออกทางกายภาพ ผ่านทางสีของเกล็ด สีของดวงตา สีของเล็บและปล้องหาง จะมีความสะอาดสะอ้าน และสว่างกว่าอีกัวน่าปกติทั่วไป
จับเลสแช่น้ำ 10-15 นาที อุ๊ย แรงจังเลย ไม่เหมือน เหลืองเลย
เลสน่ารักไหมผิงอัน ชอบไหมลูก
ชอบ
น่ารักไหม เออรูปหัวสิครับ เรียกเจ้าเลสด้วย
ว่าแต่
เจ้าเลส
เล็ก โอ๊ยเจ็บแต่ที่ ไม่ดีกว่า การเล็กเกาะหัวพี่แหละ เนี่ยครับเล็กเกาะหัว เนี่ยเล็กเชื่องนะ เล็ก เชื่อง เฮ้ย พ่อเล็กไม่ขยับแล้วอ่ะ พ่อครับตรงนี้คืออะไรเนี่ยพ่อ พ่อครับ จุดๆนะพ่อ
ลายมันลูก
ไม่ใช่
เปาครับอั่งเปาทราบไหมครับผักที่เราเอาให้อีกัวน่ากินเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
ครับเดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟังนะลูกนะ อันแรกคือผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ยจะมีกากใยอาหารมากช่วยในการขับถ่าย และช่วยขับสารพิษเนี่ยออกจากร่างกายด้วย และผักบุ้งเนี่ยยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุโปรตีนแคลเซียมและฟอสฟอรัส ต่อไปเป็นตำลึงนะครับตำลึงเนี่ยจะช่วยในการบำรุงกระดูก ช่วยย่อยอาหาร ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่เสีย อุดมไปด้วยแคลเซียมฟอสฟอรัสและธาตุเหล็ก ต่อไปเป็นใบยอนะลูก ใบยอเนี่ยจะช่วยบำรุงธาตุทำให้เจริญอาหาร บำรุงผิวหนัง ช่วยลดสารพิษในลำไส้ อุดมไปด้วยแคลเซียมเหล็กโซเดียมวิตามิน A C และ B ส่วนใบบ่อนเนี่ย จะช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก ช่วยเพิ่มกากใยอาหาร มีธาตุเหล็กแคลเซียมเทนนินวิตามิน A B และ C ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่เจ้าเขียวชอบกินมากๆก็คือดอกอัญชัน ดอกอัญชันเนี่ย จะเพิ่มภูมิต้านทานในตัวสัตว์ เป็นยาระบายอ่อนๆนะลูก และสีของดอกอัญชันเนี่ยจะเพิ่มความอยากอาหารให้อีกัวน่า
ครับป้าอาหาร Iguana มีประโยชน์จังเลยอั่งเปาเลี้ยง Iguana อยู่4ตัวนะครับ ตัวที่1เขียวเป็น queen Iguana ตัวที่2เจ้าเหลืองเป็นอะมิโน ตัวที่3เจ้า Red เป็น Red Hypo ตัวที่4เจ้า Blue เป็น Blue Iguana ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อั่งเปาจะมาพูดประโยคของผักที่ Iguana กินนะครับ ผักบุ้งช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย มีกากใยอาหารมาก ช่วยในการขับถ่าย ตำลึงบำรุงจมูก <laughs> จะไม่ได้ <laughs> ใบยองช่วยตำลุมธาตุ